เอาละค่ะนางฟ้าของน้องชูมาอีกแล้วนะคะวันนี้ มาพร้อมกับเสบียงเต็มหลังกระบะเลยนะคะ มีทั้งมะม่วงมีทั้งมะพร้าวค่ะ แล้วก็ขนมต่างๆนะคะ ที่ป้าเจี๊ยบมามอบให้กับ
อะไรแค่สองสามอย่างก็ได้
ครอบครัวควานนะคะ อ่า
ฝาแว่นๆมาดูเอาฝาแว่นๆมาก่อน อ่ะอ้าปากอ้าปาก
อ่า
ดูนี่เอาปากเอาแว่นๆก่อนเออโอ้โห
โอ้ยเขารู้งานแล้วค่ะตอนนี้
รู้งานเดี๋ยวนี้
ชูขอกินมะพร้าวอีกแน่เลยเดี๋ยวลุงส่ง
ใช่ใช่ยังไม่ได้ขูดต้องเอาช้อนมาขูด
ไปเสร็จแล้ว เอากาวมาติดกาวมา กาว
โอ้เริ่มเกาะแล้วก็แน่นเลยลุง ลุงร้านกล้วยอ้อย แล้วก็โยนใส่
ได้แล้วค่ะ
ข้าวตัวไหนตัวไหนก็อ้าปากให้ทุกทุกตัวเลยไอ้บัวก็อ้า ไอ้บัวก็อ้าปาก เออเหมือนเขาจำได้อะเดินผ่านก็อ้าปากทุกตัวเลย
แต่มีฟ้า ไม่ยอมไป
มาแทนอย่าเพิ่งเสกตายนะใจเย็นนะ อ่าใครเนี่ยใครเนี่ย ไม่ได้กินมาหลายวันเหรอเนี่ยมะพร้าวแถวนี้มันไม่ ไม่ค่อยเข้าไว้ทำมะพร้าวแก่แล้วป่ะ หมดแล้วนะสี่ลูกก็หมดแล้ว สี่ลูกก็หมดแล้ว แล้วก็ที่ร้านวาสนามีแหนมมีไส้กรอกวุ้นเส้น มี อะไรนะกุนเชียง เอามา ถ้าไว้ข้างนอกมันจะเปรี้ยว
รอบนี้ป้าเจี๊ยบไปนอนที่ไหนคะ
บ้านช้างรีสอร์ท ที่เดิม เอาลืมไปแม่ทำกินหรือเปล่าเนี่ยมันไม่มีเนื้อแล้ว
ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับไม่ได้มา
ไม่กินเดี๋ยวให้ไก่สิ ให้ไก่ดีกว่า ใจเย็นลูกใจเย็นลูกใจเย็นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันยังแกะไม่ทัน มันยังแกะไม่ทันนะมันแกะไม่ทันเดี๋ยวเอา มันเป็นเด็กไงโดนแต่ เขาช่างดูเก้าขีด ลูกขนาดนี้
ก็คละกันเลย
มันแปดลูกร้อยก็ได้อ่ะ มันห่างกันขีดสองขีด
ไฟของเขาวันนี้ยังไม่มีแดด ถ้าไม่มีแดดนี่จบ
เจอไปสั่งเข้ามาอีกสองอันแล้วก็มาเจออันที่สั่งกลายเป็นว่าเราได้สามอัน สามอัน สำรองไว้จะแตกเพราะว่า บ้านแก้ปลาเนี่ยใครก็แบบเขาให้มันต้องเยอะแต่ว่า บ้าน บ้านนาบ้านนายกบ้าน บ้านบ้านบ้าน มางวงมาเดี๋ยวเอางวงมา เดี๋ยวลูก เออ
อ้อนกันแล้วนะคะตอนนี้
โอ้
เป่าลมใส่ป้าเจี๊ยบแล้วนะคะแม่แทมแม่แทม
อ๋อสู้เหรอสู้เหรอ
แหม
โอ้โหน่ารักเชียว
สู้เหรอ สู้เหรอชูสู้เหรอ
<laughs>
โอ้
ความสามารถเดียวตอนนี้คือเอ่อ
อาเจ้าเล่ห์ เจ้าเล่ห์
เป่าเป่าเป็นแล้วค่ะ
ฮะออกเป็นละเจ้าเล่ห์ ชูเจ้าเล่ห์นั่น
อย่าอย่าอย่าชูไม่ทำอย่างนั้นกินอิ่มแล้วแบบโอ้โห
โอ้หกลูกนะลูกเดี๋ยวตอนเย็นได้กินอีกตอนนี้หกพอแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หกพอแล้วชูหกพอแล้ว
อ่า
อะไรกินแป๊บเดียวดีดเลยเหรอ
หวั่นใจชูใจมาก
ฮะ กินแป๊บเดียวดีดเลยเหรอชู
มะพร้าวเป็นเหตุค่ะป้าเจี๊ยบ
หกลูกแล้วนะชู หนูโควต้ามันแค่สิบเองนะ นี่หกแล้วนะ นอนเร็วนอนนอนนอน
โอ้ยชู
ชูนอนเร็วชูนอนเร็ว นอนนอน
ป้าเจี๊ยบไปเจอใครมานะคะรอบล่าสุดนี้
โอ้เยอะเลย เด็กๆ
เด็กๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะอ่าแก
สิบกว่ามั้งอ่า
แกล้งป้าเจี๊ยบเสร็จแล้วก็นอนแล้วนะคะ เอา
เราลง
เอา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  ทำยังไง
ชูนอนลงเอาชูนอนลงเออ
นอนลงเอออยากหนุนตักเหรอชูไม่ได้เด้อ
โอ้ โอ้ชูลมเยอะกว่าอีก
รู้รู้
โอ้ ชูเป่าลมใส่ป้าเยอะกว่าอีก โอ้เอาแล้วแม่แทม
โอ้ยแม่แทม แม่แทมก็พอแม่แท
มี
แม่แทม
มนะคะ
ไหนไหนอ๋อ
แต่ตอนนี้ยังไม่ทะลุ
เออตรงนี้ทะลุแล้วแล้วเขาเจ็บไหมถ้าตรงนี้เขาจะเจ็บไหม
แต่ตอนตอนทะลุนี่จะเป็นหนองเลย
อ๋อเขาจะเจ็บไงเหมือนคนฟันเขาเรียกอะไรฟัน อะไรลูก เออเอาเอากระตือน
อันนี้ไม่ได้ไปเที่ยวตอนเช้ามาเลยทำงานก็เลย
เอาเหรอเขาไปเที่ยวเช้าเย็นเหรอ
ครับ
อืมอันนี้ไม่ทะลุ อะไรไม่ยังไม่ถูก
โอ้ยติดใจแล้ว
เดี๋ยวสิลูกเดี๋ยวสิลูก
เลิกเลิกแกล้งป้าเจี๊ยบแล้วก็มาขอกินต่อแล้วนะคะ
นออย่าดื้อสิลูกแน่
นะ
กอด กอด กอดดีๆ
อ่า กอดเป็นแต่พ่อ
กอดดี
กอดเป็นไหม
เขานะคะ
ๆกอดดีๆ
แสงมันพอหายท้องอืดแล้วอุ้ยซ่าไอแสง
โอ้
แสง
มีแต่คนบอกแบบเหมือนชูใจมากแบบตอนพังคอกอะไรเงี้ยค่ะ
เดี๋ยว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  เหมือนเหมือนแต่ขนเขาเยอะ มุมนี้มุมนี้ชูมุมนี้ลูก
อ่ามุมอร่อยลูก
แล้วยืน action
อ๋อ
action เออ
<laughs>
อร่อยไหม
แสงไม่ได้ฝั่งนี้
โอ้ก๊อบ ก๊อบ
<laughs> เออถูกใจเลย
อร่อยไหมชูเราดีกันแล้วใช่ไหมเราดีกันแล้วใช่ไหม
<laughs>
เออบนสูงลูกบนสูง
พอพอมีของกินก็รักป้าเจี๊ยบ <laughs>
อร่อยไหม
โอ้โห ดูหูเขานะคะ มีความสุขเอ้า
อ้าวทำไมพายอ่ะชิ้นใหญ่เหรอ
ร่วง น่าจะใหญ่ไปค่ะ ดูหูกระพือเลยค่ะ
หรือว่าอิ่มเนี่ยกินมะพร้าวไปหกลูกแล้วนี่
<laughs> โอ้
ฮะ
ถ้ามะพร้าวอ้าชู
อย่าให้แม่เขานะ อย่าให้แม่แทมนะ
โอ้โห ดูหู หกลูกแล้วน่าจะอิ่มได้แล้วนะ
หกลูก
<laughs> มีความแบบ แกล้งป้าเจี๊ยบอยู่ตลอดนะคะ เด็กดื้อคนนี้
เดี๋ยวป่ะ เดี๋ยวอยู่เนาะ พอแล้วล่ะ
ชอบกรอบๆหวานๆนะคะ <laughs> พอไหมลูก
ดูท่าทางจะพอแล้วล่ะ นะลูก อ่ะ
อ่า ขออีกค่ะ
ชูชูเล่นละ
ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวให้แม่แทมดีกว่า
เล่นละเล่นละ แต่เราให้ดุยกันให้ป้าดุย
เออ ให้ป้าดุย
ให้ป้าดุยป้าดุยไม่ได้ชิมเลย
ไม่ต้องตามเลยนะ ทำ
ไม่ให้แล้ว
ทำป้าเจี๊ยบนะ
ให้แล้ว
โอ้โห ตามใหญ่เลย รู้ว่าตัวเอง ดื้อนะคะ แต่ก็
ป้าดุยป้าดุยกิน แขนก็ยังอยู่เลย
โอ้โห ต้องย้ายสแลนใหม่แล้วล่ะค่ะ รอบนี้
โจ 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 เอว
โอ้โห เขาอ้อนกันอีกแล้วนะคะ อ้อนแบบน่าไว้ใจหรือไม่น่าไว้ใจกันนะ
น่าจะไม่ไว้ใจได้ ไว้ใจไม่ได้
<laughs> ไว้ใจไม่ได้คนนี้
ไม่เอาน่าน่าน่า
ขอขอกิน
น่า
<laughs>
จะกินมะพร้าวดิ จะกินมะพร้าวใช่ปะชู
โควต้าหกลูกวันนี้
ดูดูตาเจ้าเล่ห์เอา
<laughs>
นี่ต้องรอควานเขาป่ะน้องพัน
ครับรอควาน
โอ้โห
อุ้ยโดนอะไรเนี่ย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 บาดเลยนี่
ดื้อความดื้อ
เนี่ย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 
น่าจะต้องคอกแน่เลย
เลาะไปทั่วเลยค่ะ
โดนเกี่ยว โดนไอ้เหล็ก
โอ้
ใช่ไหม
โห
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เขาชอบ
เมื่อกี้แถวเนี้ยเมื่อกี้แถวเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
<laughs>
เนี่ยอ้อนอยู่แถวเนี้ยเนี่ยตะปูไอ้เนี่ย เอ้า
อันนี้เขาก็ปลดเองนะคะ เชือกตรงอันนี้
กดได้ด้วยเหรอ
ค่ะ เอางวงจับจับปลดปลดเอา
อ๋อ เนี่ยเมื่อกี้เสียโดนตรงเนี้ยเนี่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 ย เป็นแผลเลย
เจ็บไหมล่ะน้องชู
ไม่เข็ด
อ๋อไม่เข็ด <laughs> ดูดูความดูแข้งขาเขานะคะ
ไม่เข็ดไม่เข็ด ไม่เข็ด ไม่เข็ด
ทำไมวันนี้มันคึกมันดีดจังเลยอะลูก อ๋อ
จริงเหรอนี่นอนไปแล้ว
แต่เช้าอีกแล้วนี่
มีแรงเลย
แรงเยอะ
แล้วบ่ายเขาต้องนอนไหม
บ่ายถ้าช่วง
น่ารักเชียว
สี่โมงก็ไม่ตัดยาก็น่าจะนอน
ก็ให้เขานอนหน่อยแล้วก็ตื่นมาขายของสักห้าโมงกว่าๆตื่นมาขายของจะได้มีแรงมานานละ
อ่า
อ๋อต้องผูกก่อน
โอ้ยชูชูชู
ลงไหมลงไหมลงไหมลง
<laughs> น่าจะลงค่ะเป็นโอ้โห
ลงไหมลงน่า โอ้ โอ้ยคึก ได้มะพร้าวหกลูกลงเลย
<laughs>
อืม
เขารู้ด้วยนะคะว่าแบบถ้าป้าเขาอยู่เขาจะเล่นค่ะป้าเจี๊ยบแต่ว่าถ้าป้าเขาไม่มาเฝ้าเขาก็ไม่ไม่ค่อยเล่นนะคะ
อ้าวเหรอ เราก็นึกว่าเขาร้อนนะเห็นไหม
<laughs> ต้อง
นั่น
ป้าต้องเฝ้า
วันนี้ไม่ลังเลเลยนะก้าวเลย
ไม่ลังเลเลยค่ะ แต่ว่าเขาเขาพร้อมจะเล่นตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะคะเอางวงมาแตะแตะอะไรเงี้ยค่ะ
ก้าวลงเลย อืม อืม
โอ้โห สุขใจสบายใจกันนะคะ โอ้โห วันนี้อาบน้ำโชว์ป้าเจี๊ยบกันเลยนะคะ เอาละค่ะ นี่ก็จะเป็นของฝากจากป้าเจี๊ยบนะคะ ในส่วนที่มีข้างบนนี้นะคะ ก็จะมีกล้วยน้ำว้านะคะ แล้วก็ของฝากจาก ที่ป้าเจี๊ยบไปสุรินทร์นะคะ จะมีแหนม มีไส้กรอกอีสาน แล้วก็มีกะหรี่ปั๊บเนาะ ส่วนในกระมังนี้นะคะ จะเป็นน้ำตกค่ะ แล้วก็ จะมีท็อฟฟี่นะคะ ป้าเจี๊ยบฝากให้น้องขุนเขาด้วยเนาะ แล้วก็ส่วน สำคัญส่วนนี้นะคะ ก็จะเป็นเมลอนนะคะ ที่ป้าเจี๊ยบ เมตตาซื้อมาให้นะคะ จากจังหวัดสุรินทร์เนาะ เมลอนนี้เป็นเมลอนปลอดสารนะคะ ลูกใหญ่ๆสวยๆนวลๆเลยค่ะ ลูกละหนึ่งร้อยคะแนนนะคะ สำหรับท่านใดอยากจะป้อน เมลอนนะคะ ให้กับครอบครัวน้องชูใจก็ป้อนกันมาได้นะคะ เดี๋ยวแม่หวานจะพาไปดูมะพร้าวแล้วก็มะม่วงกันต่อค่ะ ราคานี่ก็จะเป็นข้าวสารนะคะ แล้วก็หน่อหน่อมะพร้าวนะคะ อันนี้ต้องเอาไปต้มก่อนนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นมะม่วงนะคะ มะม่วงสุกเนาะ ลูกใหญ่ๆเลยนะคะ อืม ค่ะ เดี๋ยวเราไปดู ผลไม้ที่เหลือกันต่อเลยนะคะ โซนต่อไปนะคะ จะเป็นกองมะพร้าวนะคะ มะพร้าวบ้านแพ้วนะคะ รอบนี้ป้าเจี๊ยบจัดมานะคะ สองร้อยกว่าลูกนะคะ <laughs> ท่านใดนะคะ อยากจะร่วมป้อนมะพร้าวให้กับน้องชูใจแล้วก็ครอบครัวนะคะ เป็นมะพร้าวถอดเสื้อเนาะ สี่ลูก หนึ่งร้อยคะแนนนะคะ ก็สามารถฝากยอดมาได้นะจ๊ะ ร่วมทำบุญกันเนาะนี่ก็จะเป็นมะพร้าวนะคะ ไปนะคะ จะเป็นมะม่วงนะคะ มะม่วงจากฝั่งประเทศกัมพูชานะคะ จะมีลูกใหญ่กับลูกเล็กเนาะถ้าเป็นลูกใหญ่นะคะแม่หวานก็จะเสนอขายที่ แปดลูกนะคะแปดลูก หนึ่งร้อยคะแนนค่ะ สวยๆเลยนะคะเห็นป้าเจี๊ยบบอกว่าไม่เปรี้ยวนะคะอันนี้ป้าเจี๊ยบบอกว่าถ้าเราเอากระดาษปิดไว้อย่างนี้จะช่วยให้มะม่วงสุกเร็วขึ้นเนาะแล้วก็อีกกระมังหนึ่งนะคะก็จะเป็นมะม่วงเหมือนกันค่ะฝั่งนี้ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมะพร้าวค่ะ ครอบครัวของน้องชูใจนะคะก็ต้องขอขอบพระคุณป้าเจี๊ยบมากๆเลยนะคะที่เมตตารักแล้วก็นึกถึงครอบครัวพวกเราตลอดนะคะไปสุรินทร์คราใดต้องกลับมาหาครอบครัวพวกเราด้วยทุกครั้งเลยนะคะรอบนี้ป้าเจี๊ยบมาคนเดียว <laughs> ขอขอบพระคุณป้าเจี๊ยบมากๆเลยค่ะป้าเจี๊ยบนะคะไปหน้าที่แห่งหนตำบลใดก็ขอให้เป็นที่รักของบุคคลที่พบเห็นด้วยนะคะแล้วก็ขอให้ป้าเจี๊ยบมีแต่ความสุขมีแต่ความโชคดีมีแต่ความร่ำรวยค่ะวันนี้นะคะครอบครัวของน้องชูใจก็คงต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสวัสดีค่ะ